ชวนคุณผู้ชมลงใต้กันบ้าง ช่วงนี้ภาคใต้นะคะ เริ่มเข้าสู่ฤดูการทำนาแล้ว พิกัดนี้ค่ะ ชวนไปดูการทำนาโยนของเกษตรกรในตำบลท่าเรืออำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะคะ พิกัดนี้นอกจากจะมีเกษตรกรจริง ๆ แล้วยังมีเกษตรกรตัวจิ๋วด้วยนะคะ ที่ตอนนี้พวกเขาบอกว่าในพื้นที่พร้อมเปิดพื้นที่ให้เด็กๆในชุมชนค่ะ ได้เข้ามาเรียนรู้วิธีการทำนาในช่วงฤดูการทำนาของชุมชนนะคะ โดยวันนี้คุณปาตีมาตูเราะโตะเด นักข่าวพลเมืองสภาเกษตรกรจังหวัดปัตตานีค่ะ มีรายงานเรื่องนี้มาฝากกันนะคะ
วันนี้เราจะมาดูขั้นตอนการโยนนาในดินแดนของมาลายูกันนะคะ เริ่มกันเลยนะ เนี่ยนะคะเรากำลังขอดออกมาแล้ว
แล้วเราก็ต้องมาแยกนะคะ แยกออกมานะคะ
นะคะ
ให้เป็นลักษณะถ้วยๆอย่างนี้นะคะ
มือใหม่หัดโยนนะคะ เอานะ
จับไปปลายนะคะ จับไป
1 2 3
การทำนาโยนก็คือการโยนต้นกล้าให้กระจายไปทั่วแปลงนานะคะ เป็นวิธีการทำนาที่เหมาะสมกับพื้นที่ค่ะ ที่สามารถจัดการในเรื่องของน้ำได้ดี โดยจะใช้เมล็ดพันธุ์ประหยัดกว่าการทำนาหว่านและการทำนาดำนะคะ ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนค่าเมล็ดพันธุ์ด้วย รวมถึงลดระยะเวลาค่ะ แล้วก็ลดแรงงานในการดำนาได้ด้วยนะคะ ซึ่งอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะ มีพื้นที่การทำนากว่า 11,494 ไร่ และจะเริ่มทำนาปีในช่วงเดือนตุลาคม ถึงเดือนพฤศจิกายนของทุกปีนะคะ แล้วก็จะเก็บเกี่ยวในเดือนมีนาคมของปีถัดไป โดยพันธุ์ข้าวที่จะปลูกค่ะ ก็มีตั้งแต่ข้าวซีปูกันตัง5 ข้าวมะจานู ข้าวเล็บนกปัตตานี แล้วก็ข้าวช่อลุงนะคะ เนื่องจากสภาพพื้นที่นาเป็นพื้นที่ลึกค่ะพันธุ์ข้าวที่ต้องใช้ก็จะต้องมีลักษณะต้นสูง เพื่อให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่เพาะปลูกนะคะ
เป็นเจ้าแรก
เป็นเจ้าแรก
ของโคโค
ทำมากี่ปีแล้วคะ
ทำมา3 ปีแล้ว ถ้าเราทำนาประมาณสัก5 ไร่ เราเอากล้าตกกล้าประมาณ15 วัน แล้วก็เอามาโยน ภายใน5 ชั่วโมงเสร็จ5 ไร่ ใช้พื้นที่5 ไร่ประมาณ5 ชั่วโมงเสร็จ ตอนนี้เป็นข้าวนางพญาพักเสี้ยน ระยะเวลาก็150 วันเหมือนกัน สูง
สูงเหมือนกันเนาะ
ท่วมหัว ถ้าที่สมบูรณ์ถึงท่วมหัวเลย ผลผลิตนี่ ดีกว่านาดำต้นกล้าหนึ่งต้นตัวนี้จะแตกแขนงออกมาได้15 ถึง 20 ต้น
เพิ่มขึ้นทุกปี
เพิ่มขึ้นทุกปีเพราะเราใช้กับระบบเกษตรอินทรีย์ทั้งหมด
การทำนาโยนยังช่วยควบคุมวัชพืชในนาได้ดีอีกด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เกษตรกรในพื้นที่ค่ะ เขาก็เริ่มหันมาทำนาแบบนี้กันมากขึ้นนะคะ